เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม COMMONBABY CH อีกเช่นเคยนะครับนี่วันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะเอาหลังจากที่ไม่เจอกันเป็นเวลาโดนเติบสนอกว่ามาวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Free Fire อีกแล้วไปลุยกันดีกว่า เบาๆไลายเจ็บแขวนี่ไปเฮ้ามาวันนี้มาในโหมด 4-4 อีกแล้วครับผมนี่เพราะว่าดัน 4-4 อยู่เราจะไป100 ดาวพอดีพูดได้เฮ้ยโอ้ใส่หัวโอ้มึงก็ยิงกันดีใช่ไหมเฮ้ยยังไงมึงอ้อมไปทำไมอุ้ยโดน2 เม็ดเจ็บอยู่ครับจังหวะไหนหลังก็มีมึงยังได้อุ้ยถือเม็ดนึงห้องไห้ห้องไห้น้ำตาห่วงหน่วยบอกเลยเฮ้ยบางงานนี่มึงว่าอย่างอู้ พวกนี้มันเหลี่ยมเหลี่ยมมึงเหลี่ยมเหลี่ยมมอยังไงจังหวะนี้เล่นเหลี่ยมมอเล่นเหลี่ยมบ้านเล่นเหลี่ยม เหลี่ยมเนินเหลี่ยมเนินมึงเดี๋ยวเจอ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 โอ้มันอ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมข้างอ้อมแอวเลยป่ะเฮ้ยมันจะเอายังไงกับเรา ขวาก็มีซ้ายก็มาข้างหน้าก็มีโอ้ยมึงแรงมันยังเอาเจ็บอยู่มึงจะไปไหนขอปาดทีนึงอุ้ยเกือบตายบางฮะนี่บอกเลยมา บอลอดกูแท้กูมาได้ปาดไปสวยงามไปกันละจ้าอุ้ยจุกจุกมึง ไปแล้วกู ได้มา1 คิวครับจังหวะนี้มันอยู่ใสละบัดเฮ้ยมึงแลนมายังออกจากบ้านมาแบบนี้มึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเย็นนะโอ้ยมึงจุกจุกใส่อุ้ยเข่าหัวแม่นึงยังไงปาดเข้าไปเรียบร้อยแตก2แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ใส่ตามมันแม่เพื่อน มันอยู่ใส่ละหืออยู่ในบ้านหรือเปล่าเฮ้ยผลเดไปเพื่อ ยังไม่ทันจังหวะนี้ปาดขวาเพื่อหวังผลเรียบร้อย แต่ครับผม เบิร์ตตีกันเลยทีเดียวจ้า เป็นไหน อ้าว
เยี่ยมเลย
1-0 พูนสวัสดิ์สนุกว่านี่มาในเกมที่2นะครับ <laughs> ในด่านอะไรเนี่ยโกดังใหญ่ แมป ชำระบาปผู้ใดคนว่า มาเฮา ไปรู้กันดีกว่าเอันเดี๋ยวไม่ใช้ก็เอาทิ้งไปนะจ๊ะนี่มาไปกันต่อมันอยู่ใส่ละหมอมันกะออกมาบอกโอ้มันไม่ออกมาว่ะถ้าออกมานี่ปาดหัวด้องเลยนะ หัวด้องหัวแดนเลยนะบอกเลยเฮ้ยยังไงปาดเข้าไปนี่ ยิงบ่ถือห้าหัว มันอยู่ใส่ละฮะ มันอยู่ทางขวาหรือเปล่าเพื่อนไปแล้วจังหวะนี้เอ้ยเพื่อนคือโหดแต่ว่าเฮ้ยยังไงมีตัวเดินมีตัวเดินจังหวะนี้เพื่อนโอ้เรียบร้อยกลายเป็นตัว จากยังโอ้สวยสวยสวยยังไงจังหวะนี้อุ้ยมันบ่ขึ้นมามันโผล่แต่หัวแมงเฝ้าบล็อกห้าขวบมึงเอ้ยยังไงจังหวะนี้เพื่อนยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้ยโดน2 เม็ดแล้วจังหวะนี้เพื่อนกูดาวจ้อยหาขั้วเอ้ยยังไงอ๋อหมอนี่มันหาวว่ะมึงหาวดองดองบ่เดี๋ยวกูพันยาก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องเอายังไงเพื่อนไปคนเดียวเรียบร้อยแตกเบิดครับผมเหลือกูคนเดียวอีกแล้วห้าหัวดังเอ้ยยังไงอุ้ยซ้ายขวาหน้าหลังเลยจังหวะนี้มันเหลือสีโตมึงแลนมาอย่างลำบากนี่มึงเป็นอาหารอันโอชะของกูแล้วแตกไปสวยซ้ำทีม สวยงามแล้วยังไงมาอีกตัวหนึ่งมึงมาอย่างโอ้ยยังมาถือเอายังไงจังหวะนี้โดนไป3 เม็ดอ๋อมันมึงโอ้เหรียญเยี่ยมบ่เดี๋ยวมึงเหรียญเยี่ยมก็เหลี่ยมไปดีก็กันไปก็จะ เรียบร้อยห้าขัวดาก ว่าแล้วว่ามันสิลอยดากอุตส่าห์แดชหน่อยได้นี่ ผูกยางไว้เลยบ่ทันวะ ถ้ามันยิงใส่จังหน่อยนี่น่าจะได้พันยาอยู่ น่าจะมีลุ้นนะเมื่อกี้น่ะ บอกเลย ไม่เป็นไรครับผม ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอสนอกว่าคันว่าตายก่อน <laughs> หาหัว <laughs> เอาละตอนนี้1เท่า ไปกันต่อครับวันนี้นี่เราก็ได้ P90 มานะจ๊ะนี่ปืดปืดปืดลูดปืดลูดปืดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนี่ไปเฮ้า เราก็ปรับการตอบสนองสักหน่อยเอาลงมานี่เพราะว่า มันเร็วเกินนะเฮ้ยยังไงจังหวะนี้ปาดเข้าไปครับผมไม่รู้ปาดอะไรคนก็ไม่มี <laughs> หาหัวเอ้ยยังไงมันเดินอยู่กับเพื่อนทางนู้นเฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็มีเอายังไงมันปาดไอ้บอลไปแล้วแล้วยังไงฝั่งขวาเฮ้ยเพื่อนยิงอะไรยิงด้วยครับผมเอ้าโหมันยิงอู้มันโผล่มาทางพี่เรียบร้อยกูดาวจอยห้าหัวดักยังไงเพื่อนยิงไปโอ้โห เพื่อนแตก2ครับผมตัวหนึ่งอ้าวแตก3แล้วจังหวะนี้แล้วยังไงอู้เรียบร้อยกูห้าหัวดักปึ๊บปึ๊บตายปั๊บเลย ยังไงฮะเพื่อนมาแล้วปาดไปจังหวะนี้ เรียบร้อย หัวแดนกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> หัวหงายท้อง <laughs> เนี่ยจือวะโอ้บอกเลยว่าโอ้ย ห้าขวดาก <laughs> เงืดไหล วิ่งไปแบบยังเท่เลยนะเขาปาดเอาปรืดเดียวหัวหลุดกันเลยทีเดียวเสียว เอานะครับ <laughs> ในเกมที่4นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเอาไปแล้ว2เราได้แค่1ครับผมนี่ยังดีอยู่เรามันเกม4นะมันต้องชนะ4รอบถึงจะ ชนะนี่มา ไปลุยกันต่อครับผมรอบนี้เรามีเกาะ2หมวก2ไอวอล2แล้วก็ MP 90นะครับP90 เอ้ยยังไงเพื่อนโอ้เรียบร้อยกูโมกูดาวหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยโดนซับตายไปอย่างรวดเร็วครับผมมันอ้อมขวาไปครับผมเพื่อนกูก็ไม่ดูหาดูเหวดูฮีโร่แซดอะไรเลย <laughs> หาขวดดัก เอ้ยมันอยู่ข้างหน้าเราเราต้องเอามาแล้วมันอยู่ตรงเอ้ยทุยมันอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอนเลยจังหวะนี้เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนี่มึงมาแล้วจังหวะนี้มึงปาดไปโอ้ยไม่โดนสักเม็ดเลยห้าขวดดากกูเกือบตายกูไปละจ้าแลนอย่างรวดเร็ว โอ้โหโอ้ยไปกันแล้วกูโอ้โหเกือบตายโอ้มันแลนมาแล้วมันไล่มาแล้วมันแลนมาแล้วโอ้โหสวยงามพระรามแปด พันยาก่อนยังไงฮะเพื่อนโดดดองดองโดดเห็นยังก็ว่า เงินไอ้มึงใส่อุ้ยเจ็บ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 โดนเม็ดนึงก็ว่าเจ็บหาขวดดักแล้วยังไงอุ้ยมันพันยาพันยาเราก็พันยาคือกันครับผมมันมีโล่เฮ้ยอุ้ยขันโล่หายนะมึงหัวหลุดบอกเลยจังหวะนี้เอ้ามึงแล้วทำไมยังปาดเข้าไปเต็มหัวแดนกันเลยทีเดียวเซียวแล้วยังไงอีกตัวหนึ่งอยู่ขวามือบักตัวลอยเอ้ยมึงโดดออกมายังเต็มหัวแดนหัวโยกกันเลยทีเดียว เป็นยังไง มันก็คือสวยงามครับผมจังหวะนี้ 2 เท่าแล้วบอกเลยเอาแล้วครับมา
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ลุยกันในเกมที่ 5 แล้วบาททีนี้นะศึก ความเป็นที่หนึ่ง มาไปลุยกันตัวนี่เกมนี้เราได้ AWMY บัวสั้นนี่เราก็จะมาจอบหลอยจอบซ้อมอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ของอยู่นี่
มันวิ่งออกมาเราก็จะโป้ง โป้งบ่ถือค่าขวดักคือเรียนเร็วแต่ว่าโอ้จังหวะนี้แล้วก็อ้อมขวามาแล้วมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงขวามือหรือเปล่าอยู่ไหนห้าขวามันลอยอุ้ยกูมันมุดว่ะเฮ้ยมันมุดว่ะ มันมุดลงไปอู้ผมได้เลี้ยแล้วแล้วโอ้ยมุดเถ
skill cooldown อยู่
ยมันมุดเสยว่าไปแล้ว แล้วก็อ้อมมาทางซ้ายนิดนึงครับผมแล้วก็ซ่อมเกาะสักหน่อยเฮ้ยบักฮานี่มันนั่งเห็นยังนะมึงนั่งยังในบ้านหลังนั้นมึงยังเดี๋ยวมึงนั่งแบบนี้เต็มหัวร้อยเอ้ยไม่ใช่ร้อยพันกูอ่ะ 1,100 เลยเมื่อกี้นะบอกเลยว่าทนายเต็มหัวมึงบัวตายกูก็ จักชีวางได้เฮ้ยเหมือนจะมีคนกับเพื่อนว่ะมาแล้วจ้าพระเอกปาดหัวเข้าไปเรียบร้อยแตกสองจังหวะนี้เราอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่สามทิ้งอุ้ยอยู่ทางขวามือยังไงเพื่อนวิ่งเข้าไปปาดเข้าไปปาดเข้าไปอุ้ยบอเตือกห้าขวาอีกตัวหนึ่งบาดดี
skill cooldown อยู่
แตกครับผมหัวหลุดสามกันเลยทีเดียวเชียว
ขอบคุณนะ
เบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้ามันเป็นไดอย่าจือ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
มาบัดทีนี้ ไปลุยไปลุย 3-2แล้วว่ะเฮ้ย เอาละพอได้นัวอยู่นี่บอกเลย มา ไปเฮา จ้า เกมนี้ก็บอกเลยว่าของฟูนะจ๊ะ มาไปลุยกันตัวเดี๋ยวนี่มาเฮาโดดดองดองดองแดงมาแล้วดังมานี่ มา มันอยู่ใส่จังหวะนี้เราก็ถือสแนออกมาบอกว่ามึงยังโอ้ยมาบังหาโซมายังบังหานี่ก็ได้มึงยังโอ้ยบังกูอีกแล้วเดี๋ยวมือเต็มหัวแดนกันเลยทีเดียวเชียวโอ้ยกูมาเงิดมัวมูกูบังดีให้บังให้แต่มันเด้อเดี๋ยวนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหเพื่อนดาวสอง แล้วจังไงนะมันสีแลนไปหยังล่ะเรียบร้อยโดน 150บอกเลยว่าเจ็บหนักเรียบร้อยเพื่อนเราก็เอาไป1โต2โตแล้วจังหวะนี้ขอซุปเพื่อนก่อนเอาชัวร์ครับ
พบศัตรูแล้ว
เราเป็นคนเมืองดีนะ คันเราเป็นคนซัวเขาก็จะไปยิงมันเลยนะ เราก็
ขอบคุณนะ
คนดีสักหน่อยหนึ่งมาชูเพื่อนก่อนแล้วเราค่อยไปยิงนะจ๊ะ มามันอยู่ใส่ระบัดนี้เพื่อนวิ่งไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห เหมาเบิร์ดเลยว่าผู้เดียว โอ้โห บัดนี้ทั้งสี่คือโหดแท้เหมา เอาผู้เดียวเลยเนาะ สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวเกมนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยได้ยิงสไนเม็ดเดียวเนี่ยหัวแตกตึมแล้วก็ จบจ้อย5ขวดอัก เอาแล้วสำหรับเกมนี้ก็ฆ่าไป9ตัวผมเนี่ยก็พอได้คิวอยู่นะนี่ตอนนี้ก็53ดาวแล้ว บอกเลยว่า นัวจัดนัวบ่นัวจะเจ็บคอแล้ว <laughs> 5 ขวดเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบลากันนะผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะมีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผมนี่สำหรับวันนี้ไม่มีละมากก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า